학생,
นักเรียน
선생님,
คุณครู
회사원,
พนักงานบริษัท
주부,
แม่บ้าน
경찰관,
ตำรวจ
소방관,
พนักงานดับเพลิง
공무원,
ข้าราชการ
점원,
พนักงานขาย
의사.
คุณหมอ
간호사,
พยาบาล
요리사.
พ่อครัว
운전기사,
พนักงานขับรถ
기술자,
ช่างเทคนิค
목수,
ช่างไม้
농부,
ชาวนา
어부.
ชาวประมง